มาครับทุกคนมาโหมโรงก่อนเกมกันสักนิดหนึ่งนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งที่ศึก football พรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 12 นะที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเซนต์แมรี่นะฉะเพลงแข้งดวลเดือดกันกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็ทุกอย่างที่ได้พูดไปก็ไปดูได้ในคลิปที่ผ่านมานะ ความพร้อมรายชื่อผู้เล่นนะเป็นการคาดการณ์จาก WhoScored แต่วันนี้ก็ยังมีข่าวสารแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจที่นำมาฝากกัน กดไลค์กดแชร์แล้วรับชมคลิปนี้ไปพร้อมกันครับ เราเริ่มเรื่องแรกด้วยการพูดถึงตลาดซื้อขายนักเตะกันก่อนเลยดีกว่าครับ ทางด้านเบนบล็อกเชอร์นะครับ นักข่าวคนดังของฝั่งอังกฤษเนี่ยได้รายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้เปิดการเจรจากับตัวแทนของนักเตะอย่างมิลอสเคอร์เคสเข้าไปเบื้องต้นแล้ว เป็นการพูดคุยเบื้องต้นนะ เป็นการสอบถามเข้าไปลิเวอร์พูลมีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้นะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณ 1 เดือนนิดๆ 1 เดือนเศษๆที่ตลาดมกราคมจะเปิด แล้วลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจนักเตะรายนี้จริงๆ รวมถึงเพื่อนรักของพวกเราอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ก็หลายสื่อคาดการณ์ว่า แมนยูเนี่ยต้องการดาวรุ่งคนนี้ไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกัน แม้ว่าอโมริมจะประกาศอย่างเป็นทางการว่าเจ้าตัวจะไม่ดึงนักเตะคนไหนมาในช่วงตลาดมกราคมนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกทีมของเขาเนี่ยที่อยู่ในทีม Sporting Lisbon ไม่ว่าเป็นเกียวเคเลสหรือคนอื่นๆก็ตาม แต่นักข่าวคนนี้เนี่ย เบนบล็อกเชอร์เนี่ยที่ได้รายงานถึงเรื่องนี้เขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจนักเตะรายนี้จริงๆ นั่นก็คือมิลอสเคอร์เคสนะครับ ก็ได้พูดคุยสอบถามไปแล้วว่าในดีลนี้ เราต้องการนักเตะรายนี้มาร่วมทีม จะต้องทำยังไงบ้าง จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ หรือ ทีมต้นสังกัดอย่างบอร์นมัธเนี่ยตั้งค่าตัวไว้ที่เท่าไหร่ ดังนั้นพอสอบถามไปแล้วยังไม่ได้คำตอบนะ ต้องบอกไว้ก่อน แต่มีการสอบถามเข้าไปจริงๆนะครับ สอบถามไปแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็จะนำพอได้คำตอบก็จะมาพิจารณาในเบื้องหลังนะ โดยการทำงานของริชาร์ดฮิลเป็นผู้นำในเรื่องนี้ที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีม หวังว่านะครับเราจะ ได้เขามาจริงๆเพราะว่าฟอร์มแรงจริง แล้วก็ในทีมชาติเนี่ยผมว่านะเป็นตัวหลักอย่างถาวรแล้วด้วยกับทีมชาติของตัวเองมิลอสเคอร์เคสนักเตะรายนี้ ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นเขาสวมเสื้อลิเวอร์พูลก็เป็นได้ครับ ต่อกันด้วยบทสัมภาษณ์ของสตีเวนเจอราร์ดที่พูดถึงนักเตะอย่างเคอร์ติสโจน เคอร์ติสโจนเนี่ยขวัญใจผมเลยแหละครับ ผมว่านะเป็นขวัญใจของแฟนลิเวอร์พูลทุกๆคนเลยก็ว่าได้ในช่วงนี้ เพราะว่าโจนสุดยอดมากๆเลยครับ เขาถือว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านเลยทีเดียวครับ ในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์เนี่ย แทบจะใช้คำว่าเบอร์หนึ่งได้เลยที่อาร์เนอร์สล็อตเลือกใช้งานสตีเวนเจอร์ราร์ดอดีตตำนานนักเตะของเราก็ได้พูดถึงนักเตะรายนี้นะครับ เพราะอะไรครับ คือเจอร์ราร์ดเนี่ยแน่นอนว่าผมว่าเขาคือคนที่ให้โอกาสโจนเลยทีเดียวครับ ในช่วงที่เขายังไม่ออกจากทีมเรานะ เขาเนี่ยแหละครับคือคนที่บอกให้เยนคอปเนี่ยลองเอาโจนขึ้นมาสิ ดันโจนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่สิ ไอเด็กคนนี้เนี่ยมันมีของอะไรทำนองนี้ครับ ซึ่งในตอนนั้นนะสตีเวนเจอร์ราร์ดก็เหมือนกับว่าทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลแต่อีกขาหนึ่งเขาก็ช่วยดูแลเยาวชนของลิเวอร์พูลก็เห็นโจนในช่วงนั้นนี่ฟอร์มดีกับทีมเยาวชนของเรา แล้วก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วย โจนเนี่ยแหละครับสวมปลอกแขนกัปตันทีมลิเวอร์พูลชุดเยาวชน เจอราร์ดก็ได้เสนอชื่อเคอร์ติสโจนให้กับเยนคอปนะ ดึงนักเตะรายนี้ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีฟอร์มดีฟอร์ม drop ฟอร์มแกว่ง บางทีก็ขึ้นสู่จุด peak บางทีก็ร่วงลงไปฟอร์มหลุดไปเฉยๆซะงั้น แต่พอมาอยู่ในมือของอาร์เนอร์สล็อตนี่ เจอราร์ดใช้คำนี้เลยครับว่า ผมขอบคุณอาร์เนอร์สล็อตอย่างยิ่งที่ทำให้เหมือนกับเคอร์ติสโจนเนี่ยได้เกิดใหม่อีกครั้ง เขาได้ก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งของการเป็นผู้เล่นแล้ว โอ้โห หวานเจี๊ยบ เรียกได้ว่าอวยกันไส้แตกเลยทีเดียวครับ ทั้งอวยอาร์เนอร์สล็อตที่เป็นผู้ผลักดันให้โจนขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ จุด top ของนักเตะลิเวอร์พูลจุด top ของการเป็นผู้เล่นนะครับ แล้วก็ยังชมโจนอีกว่าโจนเนี่ยมีความสามารถมีทักษะให้ดี หวังว่าในอีก 18 เดือนข้างหน้านะ จะได้เห็นสิ่งที่แตกต่างออกไปจากตอนนี้ ก็หมายความว่าตอนนี้เจอราร์ดพยายามจะสื่อว่าตอนนี้เนี่ยโจนก็ดีอยู่แล้ว แต่อีก 18 เดือนข้างหน้า ผมหวังว่าเขาจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปจะพัฒนาไปมากกว่านี้ ต่อกันด้วยเรื่องราวของบทสัมภาษณ์กุนซืออย่างอาร์เนอร์สล็อตนะครับที่ได้พูดก่อนเกมจริงๆก็พูดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละครับ แต่เพิ่งมีเวลามาดูมาเช็คนะ ก็ได้พอผมเรียบเรียงแล้วเนี่ยก็จับใจความได้ประมาณว่าผมเนี่ยพยายามจะจับตาดูนักเตะจากอเมริกาใต้ที่เขาไปเล่นทีมชาติเนี่ยเล่นเต็มถึง 2 เกมด้วยกันก็คือ 180 กว่านาทีนะ 90 บวก 90 แล้วก็บวกช่วงทดเวลาพิเศษเข้าไปด้วย ไม่ใช่แค่นักเตะอย่างลูโชคนเดียว ลูโชก็คือหลุยส์ดีอาร์ตนะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้ก็จะได้ทราบไว้ คือสาวกพลพรรคหงส์แดงทุกหมู่เหล่าเนี่ยเขาเรียกกันแบบชื่อเล่นอะไรอย่างนี้เรียกว่าลูโชนะคือหลุยส์ดีอาร์ตไม่เพียงแต่จะจับตาดูลูโชนะ แต่ผมก็ยังจะจับจ้องไปที่นักเตะอย่างอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์ และดาวินนูนเยสซึ่งทั้ง 3 คนที่กล่าวมาเนี่ยใช้พลังงานไปอย่างเต็มพิกัดเลย คือทั้ง 3 คนเนี่ยเป็นตัวหลักของทีมลิเวอร์พูลอยู่แล้ว พอถูกเรียกไปติดทีมชาติแล้วเนี่ยโค้ชของพวกเขานะแต่ละชาติก็ใช้งานอย่างเต็มอัตราเลยทีเดียวครับ คือมีกำลังเท่าไหร่มีพลังงานเท่าไหร่เนี่ยคือใช้แบบเต็มเปี่ยมไม่มีกั๊กเลยทีเดียวครับ ซึ่งแตกต่างจากในรายของเวอร์จิลฟานไดที่โรนัลด์คูมันได้ส่งนักเตะรายนี้กลับมาสู่ทีมสู่แคมป์ Extra Training Center ของเราก่อน แต่ 3 คนแรกเนี่ยที่ได้พูดไป เอาพลังที่ไหนล่ะครับ มาเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเอาพลังที่ไหนล่ะครับ มาสู้ศึกกับเซาท์แฮมป์ตัน นะก็คงจะพยายามสื่ออย่างนี้นะ เขาก็น่าจะเป็นห่วงลูกทีมแหละครับ น่าจะเป็นห่วงน้องๆในทีมว่า เอ้ย กูเอามันลงเนี่ย มันจะส่งผลอะไรกับเกมหรือเปล่า มันจะส่งผลกับความฟิตในอนาคตไหม นะ ผมว่าทั้ง 3 คนอาจจะไม่ได้เล่นเต็มเกมนะ อันนี้คาดการณ์นะ โดยเฉพาะนักเตะอย่างดาวินนูนเยสเนี่ย ผมว่าถ้า อาร์เนอร์สล็อตรู้เรื่องความพีคของกักโปเวลาเจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ไม่แน่นะ อาจจะเปลี่ยนตัวตั้งแต่ 45 นาทีแรกเลยก็ได้ อันนี้ใครจะรู้ถูกไหมล่ะครับ อันนี้กรณีที่อาร์เนอร์สล็อตได้รู้กุญแจสำคัญตรงนี้นะ ว่าของแสลงของเซาท์แฮมป์ตันของนักบุญเนี่ย คือกักโป ผมว่ามีสิทธิ์ที่นูนเยสจะได้ไปพักในช่วงครึ่งเวลาหลังก็เป็นได้ครับ ส่วนอเล็กซิสแมคลิสเตอร์แล้วก็ลูโชนะ ทั้งสองคน ไอ้ลูโชเนี่ยผมไม่เป็นห่วงเท่าไหร่หรอกครับ แม่งแดกอะไรมาไม่รู้ กินอะไรมาไม่รู้ คือมีคำที่ล้อเลียนลูโชคือไอ้พลังใบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันคงไม่ใช่หรอกครับ มันเป็นแค่การล้อเลียนของแฟนบอลชาวไทย เพราะว่าลูโชมันวิ่งเยอะ มันวิ่งให้หมด ไล่บี้ ไล่เตะคู่แข่งนะ สับขาหลอกอะไรอย่างนี้ครับ คือพยายามที่จะไม่เล่นง่ายๆครับ แต่ก็นั่นแหละครับสไตล์ของลูโช อันนี้ไม่น่าห่วงครับ แต่คนที่น่าเป็นห่วงนี่สิครับ คืออเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ ที่ ก็มีข่าวอยู่เหมือนกันว่าเจ้าตัวเนี่ย เจ็บตึง คงไม่ใช่เจ็บที่แบบ โอ้ยเจ็บจังเลยอะไรอย่างนี้นะครับกลุ่มอาการที่แบบโค้ชครับผมเหนื่อยครับผมวิ่งมาเยอะแล้วไม่ไหวขอพักอะไรอย่างนี้ คงจะเป็นอารมณ์อย่างนี้มากกว่านะครับคงจะไม่ใช่เจ็บแบบจากการเข้าปะทะคงจะเป็นอาการเจ็บด้วยความเหนื่อยล้ามากกว่าอันนี้คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจนะครับส่วนนักเตะอย่างฮาวิเอเลียตที่เพิ่งกลับมาสู่ทีมของเราเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตก็ได้พูดถึงอยู่เช่นเดียวกันคือในรายของฮาวิเอเลียตนี่ก็เจ้าตัวเจ็บจากเกมทีมชาตินะในช่วงประมาณ1เดือนกว่าๆที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เขาก็ได้กลับมาสู่ทีมแล้วอาร์เนอร์สล็อตก็บอกว่า ผมก็ดีใจนะที่นักเตะอย่างฮาวิเอเลียตเนี่ยกลับมาสู่ทีมของเราแต่ผมก็จะไม่เร่งรัดให้เขาอยู่ในสภาวะที่พีคที่สุดเท่าที่เขาเคยทำได้ ไม่เร่งรีบไม่เร่งรัดให้เจ้าตัวพยายาม ใช้งานเจ้าตัวมากเกินไปก็อยากจะให้เป็นไปตามกระบวนการที่ทีมแพทย์ของลิเวอร์พูลจัดสรรนะแพทย์จะอนุญาตให้ซ้อมได้แค่ไหนแพทย์จะอนุญาตให้ลงสนามได้กี่นาทีอันนี้ อาร์เนอร์สล็อตให้เกียรติทีมแพทย์ของลิเวอร์พูลอย่างเต็มประดาครับส่วนเจ้าตัวเนี่ยจะกลับมาได้พีคแบบสุดๆพีคเท่ากับฟอร์มที่ตัวเองเคยทำได้ดีที่สุดเมื่อไหร่ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตอันนี้คือบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์สล็อตที่นำมาฝากกันนะครับ วันนี้ก็น่าจะครบทุกเรื่องราวก่อนเกมลิเวอร์พูลดวลแข้งกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะ 3 ทุ่มตรงเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วครับก็หวังว่าทุกๆคนจะส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทัพนักเตะลิเวอร์พูลบุกไปกำชัยเหนือเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่ หวังว่าการทายสกอร์ของผมในเมื่อวานนี้ มันจะถูกต้องนะครับก็คือถ้ามันถูกก็ดีใจแหละครับที่ทีมของเราชนะแต่ถ้ามัน ผิดไปผิดนี่ในแง่คือ ไม่เป็นไปตามคาดนะครับไม่เป็นไปตามคาดคือผมทายไว้ว่า4-0นะผมว่า คือไม่ต่ำไปกว่านี้แล้วครับผมให้อย่างขี้เหร่เลยคือ3ดอกเอา คุณผู้ชมคิดเห็นเหมือนกันไหมครับถ้าคิดเห็นเหมือนกันก็พิมพ์เลข26มาแล้วกันนะครับเลขนำโชคของผมเองคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับแล้วมาลุ้นว่าลิเวอร์พูลจะ ได้รับชัยชนะในเกมนี้หรือไม่ 3 ทุ่มตรงเดี๋ยวเจอกันหลังเกมครับ